สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับ
ใจเย็นๆ พี่น้อง
บ้านหนองบัวฮี เห็นพี่น้องว่ายีได้ตั้งเดิ่นปูนว่าซั่น ดีใจเบิด เดิ่นปูนน่ะเป็นหม่องคนเบิ่งครับพี่น้อง เวทีให้เฮานี่อยู่พุ้นละครับ อยู่ข้างล่างนะ ตั้งเทิงเดิ่นเนี่ยพี่น้อง ยากหม่องหญ้านี่เด้อที่เนี่ย มันเป็นน้ำเนี่ย อันไหนครับป่า อันนี้ผมตั้งไปตรงๆ ซื่อนี่เด้อ ตั้งไปตรงๆ ซื่อน่ะ ครับ ตรงๆ แต่ผมไปเลื่อนเวทีออกมาพี่ ฮะ
แก่งหนึ่งใกล้น่ะ แก่งน้ำที่เขาเที่ยวกัน
อ๋อ เออ
นั่นเป็นน้ำเลย
เนี่ยอะไรมึงเนี่ย
เนี่ยน้ำอย่างเงี้ยนะ
พอ 100 เมตรบ่
อ๋อ นี่ก็ใช่นะ ตาแล้วมันนี่เป็นน้ำเป็นเสียงน้ำ ก็ว่าผมมาเที่ยวกันนี่แหละที่การมาเที่ยวนี่
อ้าว พอดีเลยตั้งเลยซั่นน่ะ ตอนแรกว่าให้พักครึ่งชั่วโมง ก็ต้องพัก หานั่งเล่นอยู่พุ้นนี่ละ ได้วะ ไม่ยึดได้วะ ไอ้ชาน ไอ้ชาน รถออก รถ เพี่ย เวทีฮอดพี่แม่ บอกเราถอย ฮะ พอดีอะ เออ ก็อีได้กินหมูทั้งร้านปูนนะครับ พอดี พอดี คนหนึ่ง คนหนึ่งอยู่หลายนี่ คนหนึ่งอยู่หลายนี่
แม่น คนหนึ่ง
แม่น เอามา ไป
เอานี่หรือเปล่า
เอาเลยครับ ได้ไปหาเล่นน้ำตก ได้ไปหาเบิ่งหม่องใส่บ่วงเขาด้วย
นี่เด้ น้ำตกข้างหลังนี่เด้
เออ
มีคลองน้ำไหลอยู่นี่ข้างหลังนี่
โอ้ คือที่วัดเก่าวัดแก่อยู่ดอก เบิ่งต้นไม้ต้นนี่ โอ้ดีแล้วเด็กน้อยมันมีหม่องอยู่หม่องเซาเนี่ย ดีอยู่ครับ
ทำบุญบ่เป็นหยังพี่น้องไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากนะเล็กๆน้อยๆพี่น้องเขาไม่ต้องคิดหลายเด้อเฮ็ดบุญเนาะ แต่ไม่ซื้อเขาก็ยังเฮ็ดพี่น้องเนาะอันนี้ได้ของแถม
อ้าว น้ำหาชั้นเดี๋ยว
ขึ้นเรื่องยังมา
มันมีเบอร์โทรกันแล้ว
แดนเซอร์น้องแดนเซอร์จากเสียงอีสานมาพี่น้องบริจาคด้วยพี่น้องเขาจะมาก็จะมาเหมาหมด แดนเซอร์จากเสียงอีสานก็จะมาก็จะเหมาหมดด้วยพี่น้องเพราะฉะนั้นเรามาก่อนเอาก่อนพี่น้องพัดลม30 เครื่อง 40 เครื่อง 50 เครื่อง 60 เครื่องเอาหมดเลยพี่น้องเอาก่อนแดนเซอร์เสียงอีสานพี่น้องอย่าให้เขาเจ้าได้นะว่าเอาตัวนั้น
เอ้ยน้ำตกยุงหลังเนี่ยฟ้าตั้งน้ำตก เอ้านี่เนี่ยยุงหลังเนี่ยมองหลังรถคันแดง เอ้านี่เป็นตัวอย่างมันมึงเหลียวเบิ้งความรู้สึกมึงเห็นอย่างมันเป็นคือยังตัดตูนบ้านเฮา เออไอ้หมอนี่ มาตั้งเลย ตั้งเลย มาเร็วมาเร็วใส่ถุงไม้ถุงมือมา
พี่น้องโอ้
เฮ็ดย้ำใดก็ได้ตัวบุญน่ะ
แต่วันที่ซื้อเลยซื้อต้นไม้สองต้นนั่นบอก ถ้าซื้อได้ผมเอารถเข้าไปได้เลยน่ะช่องนั้นน่ะ รถตู้ติดต้นไม้ไปได้เลยน่ะ
ได้ใหม่หน่ายไปเที่ย
ผมทำอยู่ที่รถผมเข้าไปช่องนั้นได้ผู้หญิงรถตู้อยากไปติดต้นไม้ได้ที่อยากไปติด
เออบ่แต่บ่หยับดอกเอาซ้ำนี่แหละ พอแล้วเนี่ย นี่แหละกลางพอดี
รถกลางพอดี
บ่ต้องเข้าไปดอก ข้างหลังเป็นห้วยวะเจ้
แม่นเป็นห้วยแจ้งเนี่ยงานมึงที่น่ะ ห้วยพักผ่อนเลย ยังน้ำช่วงนี้มันลึกว่ามันตื่นช่วงพุ่นต้องเอาสึกพุ่นไปนะ มีที่ซื้อชุดว่าได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ เราว่าย้ายไปพุ่นไปแล้วจ๋าเราว่า น้ำไหลทั้งปีแล้วว่า ตอนแรกผมถามมันมีฝายอยู่มันมีฝายแจ้งแบบน้ำมันไหลตลอดปี
บ่ถามเพิ่นเนี่ยหนูเด้
นะ
หนูเด้
นี่ถามเพิ่น ความ ตัวน้ำ
โอ้หม่องอยู่หมอลำมื้อเนี่ย คัก โอ้โห อยู่ในป่าดงดิบอ่ะ โอ้ยน้ำเป็นตะเลียนเลยแหลม แต่น้ำมันขุ่นว่ะ แต่น้ำไหลแห้งว่ะ
เป็นน้ำธรรมชาติจริง
น้ำไหลลงเขื่อนสิรินธรติวะ หรือสิรินธรปล่อยน้ำลงมาวะ
น้ำไหลจังซี่
โอ้ นี่ขนาดหน้าแล้งเนาะ น้ำยังปานนี้บ่ธรรมดาละ
เสียงน้ำสูงอยู่
ต้นหยังวะเนี่ย บ่ ต้นใหญ่นี่ไหม แต่มันบ่แม่นต้นยางละ ต้นหยังวะ
ครับ เอาค้อนเลยนะ
อันนี้บักลามบ่ไอ้หมัก เนี่ย บักลามบ่ ครับ แม่นบ่พ่อ เร็วๆๆๆ อีพาไปหาย่างเลาะวัดอะ ป๊าด ต้นไม้เนี่ย ต้นฮาวหยังเนี่ย โอ้ ป่าเก่าป่าแก่เพิ่นเลยตัวเนี่ย
ตัวนี้มันไปแล้วเนี่ย
เนี่ยปลาค่อติ
แม่น หลายอยู่เด้อน่ะ เอาคนหมุนใส่ขอนไม้น่ะ
กีเนาะ แบบนี้นะ
ไม่ เอาหยังก็เอาขึ้นมา ว่าแต่อย่าเอาปลาเข็ง
คันบ่ปั้นพุดสะ
ใส่ขอนไม้น่ะ
สะปลาออก น้ำไหลมันจะมีไปทางนั้น
ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ได้ไปลุยตั้งเวทีก่อนมาเนี่ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ